ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน พร้อมด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน บริหารงานโดยนายปฏิพลจำลองผู้อำนวยการโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประกอบด้วยมาตรการ ห้า ด้าน คือ มาตรการป้องกัน มาตรการค้นหา มาตรการรักษา มาตรการการเฝ้าระวัง มาตรการด้านการบริหารจัดการ โดยได้ดำเนินการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดทำประกาศและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การใช้สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการค้นหา โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล แยกตามประเภทการคัดกรอง เพื่อดำเนินการแก้ไขและช่วยเหลือนักเรียน รายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ซึ่งเป็นการย่อขนาดสถานที่ให้ง่ายและสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่จะสามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษาได้อย่างเต็มใจ และเพื่อให้การประสานงานและการขับเคลื่อน การทำงานส่งเสริมความประพฤติของนักเรียนมีประสิทธิภาพ มีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม ซึ่งการดำเนินงานด้านจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์และสังคมให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เป็นการปรับสภาพจิตใจ ไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข มีระบบการส่งต่อผู้เรียนไปยังหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีขั้นตอนการรักษาหรือส่งต่อ เป็นไปตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากผลการดำเนินงานพบว่า ไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายกลุ่มเสพหรือกลุ่มเสี่ยง มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันหรือการทะเลาะวิวาท มีคณะครูคอยให้คำปรึกษาและเฝ้าระวังความเสี่ยงต่างๆ มีคำสั่งแต่งตั้งครูเวรปฏิบัติการ คอยดูแลช่วยเหลือนักเรียน ยามมีเหตุฉุกเฉินหรือมีเหตุจำเป็น การอบรมให้ความรู้ การป้องกันตัวเอง และหลีกเลี่ยงจากสถานการณ์ต่างๆ มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และวางแผนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการปฏิบัติงาน สถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายจำนวน สาม โรงเรียนคือ โรงเรียนมหิธรวิทยา โรงเรียนโชคเพชรพิทยา และโรงเรียนหนองสนิทวิทยา ซึ่งได้เห็นชอบร่วมกันในการประกาศเจตนารมณ์ เพื่อแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง และความสงบสุขของนักเรียนในสถานศึกษา ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ สร้างความเชื่อมั่น และอุ่นใจให้กับผู้ปกครองนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีแลกเปลี่ยนระหว่างครูกับครู เรื่อง การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรการ ห้า ด้าน จากการดำเนินงานภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง Hard for Drug Free School การสร้างสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้นวัตกรรม Hard for Drug Free School การสร้างสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ ส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหลายด้าน โดยเฉพาะความสำเร็จของนักเรียน ที่สามารถลด ละ และเลิกยาเสพติดและอบายมุขได้ในที่สุด ซึ่งส่งผลดีให้สามารถจบการศึกษาในระยะเวลาที่กำหนด จำนวนนักเรียนที่หลุดออกจากระบบลดน้อยลง ขณะเดียวกันก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานมาเรียนมากยิ่งขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ มุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม โดยมีภูมิคุ้มกัน ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขได้อย่างมีความสุข